สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Smith Motor Company นะฮะ ซึ่งวันนี้จะเป็นจุดรวมพลของเหล่าสาวกเวสป้าจำนวนประมาณ สองร้อย คันนะฮะ ที่เราจะขี่ไปที่งาน Viva La Vespa Festival สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ณ วันนี้ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอกลุ่มมาให้ครบครันนะครับ และเดี๋ยวเราจะขี่ไปที่สวนสนุก Wonder World นะฮะ Extreme Park ซึ่งน่าสนใจมากแล้วก็น่าติดตามนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคฮะ แล้วก็มาดูนี่ฮะ วันนี้พาหนะของผมวันนี้เจ้า จี ที เอส สามร้อย ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่จะขี่นำไปในวันนี้นะฮะ คร่าวๆก็น่าจะเป็นคุณพุทธต้าเลนะฮะสามศิลปินที่แบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับทางทางเวสป้าแล้วก็จะมีกบอันฟอร์แมตของผมเองฮะ แล้วก็ก็จะมีกลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็กลุ่มผู้บริหารของทางเวสป้านะฮะ ที่จะขี่เป็นกลุ่มนำเข้าไปที่งานสำหรับความยิ่งใหญ่ของงานในวันนี้เนี่ยฮะที่ Smith Motor Company เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่จุดเดียวที่เราจะมารวมพลกัน เราจะมีจุดรวมพลเนี่ยในกรุงเทพเองก็จะมีอีกที่หนึ่งคือช็อกโกแลตวิวอันนั้นก็คืออีกประมาณ สองร้อย คัน ความยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นจะเป็นการรวมตัวของพลพรรคเวสป้าเนี่ยฮะทั่วประเทศตามหัวเมืองต่างๆของประเทศไทยในวันนี้นะฮะถ่ายรูปไปพร้อมกัน แล้วก็จะเป็นคาราวานที่ยิ่งใหญ่น่าจะหาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับ โอเคฮะ และขณะนี้เราก็มาถึงที่งานนะฮะ บรรยากาศโดยรวมนะฮะ คุณผู้ชมดูครับ เป็นการรวมตัวเวสป้าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่ผมแบบว่า โอ้โห ผมว่านี่น่าจะมีเป็นพันพันคันน่ะ น่าจะประมาณสี่ สี่พันคันน่าจะได้นะเนี่ย แล้วดูบรรยากาศสวยงามฮะ ทุกคนล้วนแล้วแต่แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครร้อนเลยวันนี้ รู้สึกสนุกสนานกันเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมตรงนี้มันมีหลายๆโซนในในในงานของเขานะฮะ มันมีทั้งโซนแคมปิ้ง มีทั้งโซนขายของนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับมามาเดินครับ นี่ก็จะเป็นแบบว่าขายเป็นโซนอะหลงอะไรเนาะ ของแต่ง อ่ะเมื่อกี้เรา เนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับแบรนด์นี้เราเราชอบอันนี้โซก้า นี่คืออาณาจักรของ เวสป้าจริงๆฮะ ซึ่งมีแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสาวกเวสป้าอย่างแท้จริงนะฮะ ดูแล้วแบบเนี่ยฮะ ดูผู้คนอุ่นหนาฝาคลั่งเลยทีเดียว โอเค อ่ะฮะ เออเดี๋ยวเราไปดูกันฮะไป โอเค อ๋อ ตรงนั้นมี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  stand รถโชว์ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคฮะ นี่ก็เป็นแบบ display ของเขาดูนะฮะ เอาไว้เป็นแบบว่า spot ในการถ่ายรูป อ่า เดี๋ยวเราไปท่าถ่ายรูปกันนิดนึงไป <laughs> อ่า นี่ อันไหนครับ อันรุ่นพิเศษคือคันกลางเนี่ยนี่นี่คันนี้คันนี้เจ็บคันนี้เจ็บ อันนี้เก้าสี่หกตัวนี้ Product Red อันนี้
เข้าไปดูไหมไปดูไหมพี่
อันนี้น่าจะส่วนใหญ่น่าจะเป็นรุ่นพิเศษของเขาหรือเปล่า แต่คันนี้แน่ๆคือคันนี้พิเศษแน่ๆคือ เก้าสี่หก Product Red ค่าตัวไม่เท่าไหร่หรอกครับห้าแสนกว่า ห้าแสนกว่าครับคันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะห้าแสนกว่าหรือหกแสนเนี่ยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษที่ไป collab กับ Giorgio Armani Christian Dior ที่ราคาแบบว่าตอนนี้แบบว่าน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นล้านแล้วผมว่านะ อ๋อ นี่ก็ นี่คันที่เป็นตัว Special Edition ของเขา Sean Wotherspoon หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา โอเค อันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวไปลองไปดูฮะ เราอาจจะเจอเพื่อนรู้สึกว่าจะน่าจะมีผมฟังจากเพลงที่เขาเปิดเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนผมลองไปดูดีกว่า คร่าวๆบรรยากาศโดยรวมตอนนี้ช่วงนี้ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งแดดเริ่มจะหลบแล้วฮะ แล้วทีนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวตรงนี้น่าจะเริ่มมีแบบว่าชิลๆเป็นบรรยากาศแบบแคมป์ๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค บรรยากาศน่ารักเลยทีเดียว ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วว่าเปิดเพลงอย่างนี้ ดีเจดาวคะนองซาเกเซอร์ของเรานะพี่ป๋าของเราครับ เพิ่งซื้อมาเหมือนกันเสื้อ เสื้อ เนี่ย เนี่ยบรรยากาศพี่ป๋าเขาเปิดเพลงแนวมาก นี่ฮะก็เป็นแบบบรรยากาศของแคมป์แคมป์ โอเค Element เจ็ดสิบสองฮะอันนี้ อ้าวนี่ แยกสนิทนิสหายของเราคามเอาดอคุณต้น แต่ตัวไม่มามั้งเจ้าตัวอาจจะติดการไปงาน ทำทรงทำทรง <laughs> เฮ้ยนี่เท่อะ ว้าว ว้าวเออเท่นะฮะอันนี้เท่ดี อันนี้ก็จะเป็นโซนแคมป์แคมป์นะฮะถ้าดูจากตรงนี้นะฮะซึ่งก็มันจะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเวสป้าก็สามารถจะขี่ไป camping แบบนี้ได้นะฮะโอ้โหนี่คุณจอยคุณจอยคนคนคุณจอยคงจะอยู่ที่เชียงใหม่ดูแลงานที่เชียงใหม่อยู่นะตอนนี้ Rubber Killer อันนี้ฮะโซน Vespa Village ที่เมื่อกี้เราเดินไปน่าจะเป็นโซนแคมป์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 ของอุปกรณ์แคมป์ทั้งหลายโอเคเดี๋ยวพาไปเดินเรื่อยๆครับพาไปเดินโซนต่อไปกันนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็พาเดินรอบๆไปในงานกันนะฮะ แล้วก็แวะมาถึงจุดอันนึงที่แบบว่าร้านหนึ่งที่ผมแบบว่าเห็นแล้วผมแบบถูกใจเป็นพิเศษ นี่ฮะมาถึงตรงนี้ฮะน้องตั้ม
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแนะนำแบรนด์หน่อยว่าเป็นยังไง เพราะว่าเห็นแล้วพี่แบบถูกใจมากเลยแบบว่าของแบบ
ก็ มันแบบสไตล์แบบว่า แปดสิบ ใช่ไหมพี่นะ eighty ครับผม
เออ eighty อะ product ยังไง
ตัวตัวนี้เป็นเป็นแบรนด์โซก้าครับจากอินโดนีเซียนะครับแล้วก็แล้วก็ร้านเราเองอ่ะก็คือชื่อ
โซก้า อืม
Psycho Rabbit นะครับอยู่ช่วยสี่ที่
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยเลย
อ๋อแล้วร้านที่ร้านนี่คือรับแต่งเวสป้าอย่างเดียวหรือว่า
ใช่อ๋อจริงๆรับรับแต่งสกูตเตอร์ครับเน้นเน้นสกูตเตอร์
สกูตเตอร์แบบว่าทั้งใหม่ทั้งเก่าเป็น
ครับผม ใช่ใช่เวสป้าเก่าเวสป้าใหม่
แนะนำเลย ให้ขายของเลยเอาเชิญขายของ
ครับผมก็ Psycho Rabbit ครับอยู่รวมโชคครับช่วยสี่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราคือนอกจากเราเรารับแต่งรับซ่อมพวกสกูตเตอร์แล้วเนี่ยเราก็เป็น distributor นะครับ
เป็น distributor อ่า
ก็คือโซก้าครับผมโซก้าแบรนด์ซึ่งโซก้าก็จะมีพวกอะไหล่ชิ้นนะครับหน้ากากล้อนะครับแล้วก็ตูดเป็ดเป็นสไตล์แบบว่า
อ่าฮะ อ่า อ่า
แปดสิบที่เข้ากับพี่เลยเนาะ
แปดศูนย์แปดศูนย์ยุคแบบว่าอ่าโหเข้าเลยแปดศูนย์แปดศูนย์ใช่ถูกต้องแต่ว่าแล้วแล้วทำไมถึงคิดถึงเอาแบรนด์นี้เข้ามา
<laughs> คือคือพอตั้มพอตั้มหันมามองเวสป้าพี่
เออจากขี่ไทอัมกันมา
เรา ใช่เรารู้สึกว่าเราเรานึกถึงเวสป้าเราก็นึกถึงยุคนั้นนะพี่ยุคยุคของแต่ง
นะ
พี เอ็กซ์ แปดสิบ
อ่าเออเออใช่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 
มันเป็นแบบไฟเบอร์อย่างเงี้ยพี่แล้วมันน่ารักใช่ไหมครับจริงๆอ่ะเคยมีไอเดียที่อยากจะทำแบรนด์เอง
คือพี่เคยเห็นตอนสมัยแบบไอ้อย่างหนังสือ magazine อังกฤษอะไอ้ Scootering อะที่จะชอบเอาแบบว่าเวสป้ามาทำเป็นแบบว่า
ครับผม อ่า
hand drop เป็นอะไรพวกนี้แล้วเขาก็จะแบบทำแบบ
อ่าใช่
body body part ขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมันแบบว่าสำหรับเวสป้าใหม่โดยเฉพาะ
ครับผม ใช่คือพอเราเริ่มอยากได้ของแต่งใช่ไหมพี่ตอนนี้ของแต่งทั้งหมดในบ้านเราอ่ะมันจะเป็นงาน
อืม
ซี เอ็น ซี เป็นงานแบบหรูๆ high-end อะไรอย่างงี้แต่ว่าเราเอ้ยเราอยากเราอยากได้แนวทางใหม่เราก็ไปเจอ
อ่า อ่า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  อืม
สไตล์เนี้ยโซกาซึ่งมันมันป๊อปอะพี่มันมันแสดงความเป็นเวสป้าจริงๆออกมาเวสป้าคือป๊อป
เออ เออใช่ถูกต้อง
อ่าเราก็เลยเรียกมันว่าโซกา pop style พี่
โอ้โหนี่นะฮะที่มาท่านใดสนใจนะฮะสำหรับ new ของแต่ง New Vespa นะฮะเชิญที่
Psycho Rabbit ครับกับโซกาแบรนด์ครับผม
ไซโคลาบินนะฮะ โอเคฮะขอบคุณมากครับตั้มครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้านะพี่
เอาจริงตอนนี้ไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่างาน Wonder World ที่นี่เนี่ยด้วยเนื้อที่ของเขาเนี่ยน่าจะประมาณแบบว่าหลายสิบไร่ฉะนั้นเนี่ยจะพยายามเดินพาคุณผู้ชมเดินเก็บให้ครบนะฮะทุกโซนว่าในงานของ Vespa วันนี้มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆดูว่าแบบบรรยากาศในงานนี้เป็นยังไงต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนขายของกันไป แล้วหลังจากนี้ฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่เขาจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสาวกเวสป้าทั้งหมดในงานวันนี้นะฮะหลายพันคันทีเดียวผมว่าน่าจะเป็นภาพที่สวยงามอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับว่าเทปนี้นะฮะ เพราะว่าโปรดิวเซอร์ของผมเองเนี่ยอยากให้ผมเลือกรถ Vespa ห้า คันที่ผมชอบ ผมว่าน่าจะเป็นเป็นเป็นเรื่องยากอะเพราะว่ารถทุกคันที่มานี้ส่วนใหญ่ก็สวยๆ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเรามาเดินดูในงานกันจิ้มกันดูว่ารถคันไหนที่ผมถูกใจ ห้า คัน เป็นความชอบส่วนตัวของผมเองของผมล้วนๆเลยว่าเอ้ยผมชอบคันนี้ถูกใจคันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ เจอแล้วหนึ่งคัน นี่เป็นหนึ่งใน Vespa ที่ผมรู้สึกว่าเราชอบมากที่สุด ถ้าจะพูดถึงใน New Vespa นะฮะ รุ่นนี้เลยฮะ เก้าสี่หก ส่วนตัวด้วยดีไซน์ด้วยทุกอย่างของรถคันนี้เนี่ย ลงตัวมาก เคยอยากได้มาก แต่ราคา โอ้โห ห้าหกแสนน่ะ <laughs> ถ้าสังเกตคืออันนี้ฮะ ผมให้เป็นหนึ่งใน masterpiece ของการดีไซน์ของรถมอเตอร์ไซค์ของยุคนี้เลยทีเดียว นี่เลยฮะ Vespa เก้าสี่หก แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยที่เล็งอยู่เลยเนี่ยอันนี้เลย คือ Vespa ตัว จี ที วี สามร้อยฮะตัวนี้ด้วยการออกแบบผมว่าเขาเอารุ่นเก่าอะรุ่นวินเทจคือรุ่นแฮนด์แป๊บเนี่ยแล้วก็เขาเรียกเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกรุ่นตะเกียงล่างตะเกียงล่างคือไฟไฟหน้าเนี่ยจะมาอยู่ที่บังโคลนก็จะมีศัพท์เรียกว่าเป็นแบบว่ารุ่นตะเกียงล่างแฮนด์แป๊บซึ่ง จี ที วี คันนี้มีกลิ่นอายของ Vespa แฮนด์แป๊บซึ่งเป็นประมาณรุ่นประมาณปีหนึ่งเก้าสี่กว่าสี่เจ็ดหรืออะไรเงี้ยฮะเป็นรุ่นแรกๆของ Vespa เลยอันนี้อันนี้คือคันที่สองที่แบบว่าเออถ้าเราอยากจะซื้อ Vespa นี่เลยฮะ จี ที วี สามร้อย มาถึงอีกคันหนึ่งที่ชอบเป็นการส่วนตัวรุ่นนี้นะฮะ Vespa พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย New Vespa รุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีเกียร์ละแต่ว่า พี เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่งออกมา reproduct ออกมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เมื่อประมาณน่าจะปีประมาณสอง สองพันสิบเจ็ด หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาเอากลับมาทำใหม่ปัจจุบันเนี่ย Vespa เนี่ยกลายเป็นแบบว่าไม่มีเกียร์แล้วแต่รุ่นนี้เขาเอาย้อนกลับไปเอา พี เอ็กซ์ รุ่นเก่ามาทำอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในอีกคันหนึ่งที่ชอบมากอันนี้คืออันดับอันดับสามฮะ พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อกี้ที่ชี้ไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น New Vespa หมดใช่ไหมฮะแล้วก็มี พี เอ็กซ์ หนึ่งคันเดี๋ยวเราไปหาดู Vintage Vespa ที่ผมชอบกันดีกว่าป่ะ เนี่ยเราก็มาถึงคันที่ชอบมากๆแบบแต่ว่าแบบโอ้โหตอนนี้ราคาคงเอื้อมไม่ถึงแล้วฮะนี่เลยแฮนด์แป๊บแฮนด์แป๊บ เนี่ยฮะที่ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ารุ่น จี ที วี สามร้อยอะฮะ เหมือนกับว่าเขาเอาต้นแบบมาจากรุ่นนี้แหละฮะเนี่ยแหละฮะแฮนด์แป๊บที่ที่เป็นตะเกียงล่างแบบนี้ นี่แหละฮะคือต้นแบบของตัว จี ที วี สามร้อย ที่เมื่อกี้นี้ให้ให้คุณผู้ชมดูนะครับคันที่สี่ที่ชอบเคยอยากได้อยากมีมากฮะอันนี้เป็นเรียก small frame ก็จะมีแบบว่าอันนี้น่าจะเป็นอุ้ยนี่ห้าสิบซีซีมันจะมีห้าสิบซีซีมีเก้าสิบซีซีคือ small frame อ่ะกระบังลมมันจะเล็กกว่าปกติฮะอันนี้ ใช่มันจะกระทัดรัดกว่าแล้วก็แบบว่าเนี่ยดูฮะกระบังเล็กๆเจอแล้ว นี่ฮะ นี่เลย ที่อยากจะเจอคันนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในรถที่เคยได้ครอบครองแล้วก็ขี่แล้วรู้สึกสนุกมาก เพราะว่า จี เอส ของผมเนี่ยมันเป็นล้อ สิบ นิ้วนะฮะ ซึ่งมันจะต่างจากไอตัวรุ่น หกสิบสี่ เนี่ย คือซึ่งมันเป็นจะล้อ แปด นิ้วใช่ไหมฮะของผมเนี่ยที่เคยมีเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยมันจะเป็นล้อ สิบ นิ้ว เวลาขี่การขับขี่อ่ะเรียกว่า handling อะไรเงี้ยของการขี่เนี่ยมันมันมันดีกว่าล้อเล็ก มันจะมี Mark หนึ่ง กับ Mark สอง อันนี้เป็น Mark สอง เหมือนรุ่นเดียวกับผมเลยฮะ ซึ่งตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงมากพอสมควร ตอนขายไปเนี่ยหนึ่งกว่า แต่ตอนนี้น่าจะมี สามสี่ แสนแล้วมั้งถ้าสวยๆ มีทะเบียนครบๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆนะตามถ้าถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าหลงใหลในเวสป้าอาจจะดูแล้วมันไม่ได้แตกต่าง แต่จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างคือ ถ้าเป็น จี เอส กระบังฝาท้ายอะไรพวกเนี้ยฮะมันจะใหญ่กว่าปกติที่สำคัญคือล้อล้อจะเป็นล้อใหญ่ล้อสิบนิ้วอย่างเงี้ยมันมันก็จะขี่ขี่ง่ายกว่า ซึ่งก็เป็นหนึ่งในรถที่แบบว่าผมชอบมากเพราะว่าเราเคยเคยมีมาก่อน ทั้งงานเนี่ยผมเห็นตอนนี้จริงๆมันน่าจะมีอยู่หลายคันแต่ว่าวันนี้เห็นอยู่แค่คันเดียวคันนี้ และในวันนี้ต้องขอขอบคุณ Vespa Thailand นะครับที่สร้างสรรค์งานดีๆ แบบนี้นะฮะ Viva La Vespa Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ งานจัดได้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ รวมตัวคนรัก Vespa น่าจะมี สี่ห้าพัน คันได้นะฮะวันนี้บรรยากาศโดยรวมวันนี้นะฮะรู้สึก happy กับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะครับ ขอบคุณครับ